สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสหัสวรรษ โตสาระเดช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมหนึ่งค่ำเดือนสองปี สิบปีมะเส็งสำนวนไทยวันนี้ ขอเสนอสำนวน จับปลาสองมือ หมายถึงการทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน ส่งผลให้การกระทำนั้นๆไม่สำเร็จ ตัวอย่างเช่น คุณจะเรียนหรือจะทำงาน ก็เลือกเอาสักอย่าง อย่ามัวจับปลาสองมือแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่สำเร็จทั้งสองอย่าง ขอให้ทุกคนพูดตามครับ จับปลาสองมือ
จับปลาสองมือ
หมายถึง
หมายถึง
การกระทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน
การกระทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน
ส่งผล
ให้การกระ
ทำนั้นๆไม่สำเร็จ
ส่งผลให้การกระทำนั้นๆไม่สำเร็จ ตัวอย่างเช่น
คุณจะเรียนหรือจะทำงาน
คุณจะเรียนหรือจะทำงาน
ก็เลือกเอาสักอย่าง
ก็เลือกเอาสักอย่าง
อย่ามัวจับปลาสองมือ
อย่ามัวจับปลาสองมือ
แบบนี้
แบบนี้
เดี๋ยวจะไม่สำเร็จทั้งสองอย่าง
เดี๋ยวจะไม่สำเร็จทั้งสองอย่าง
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณครับ